เจ้าหยิบให้หยิบให้น้องมาหน่อยดิ
เย็ดแม่หยิบให้แม่งหน่อยดิ
อ่าหยิบให้น้องมาหน่อยดิ
ไอ้มีปู่ทวดพอดีเลย
นี่อ่าอ่าอ่าเราดูเราดู
มามาปู่ทวดเพราะกูดูทรงแล้วแม่งเกเรพวกนี้เออเอาปู่ทวดไป
ลา อ่านี่สายเหนียวเหรอ
อาศัยเหนียว
อ่า
มีอะไรแล้วให้น้องเปล่ามีมึงอ่ะมีป่ะ
อันนี้มานี่มานี่มานี่
จัดให้มันดีจัดให้มันดี
อ่าไหนไหนมาแล้วอ่ะ
เฮ้ยเดี๋ยวก่อนนะมึงห้ามทะเลาะกันนะกูให้คนละองค์
ได้ครับ
เดี๋ยวให้คนละองค์นะคนละองค์
ห้ามทะเลาะกัน
เดี๋ยวก่อนนะ
เออเด็กที่ไหนนะมหาธารามมึงพกปืนมึงพกปืนไปโรงเรียนไหมเนี่ย
มาหานะครับ ไม่ครับ
ไม่ใช่นะ
อย่าเกเรนะอันเนี้ยพี่เขาให้สายเหนียวไปแล้วนะกูให้รวยเลยกูให้หลวงพ่อรวยเลย
นี่เลย มึงอะไร โอ้โห
อ่าให้มึงเติบโตแบบร่ำรวยเลย
แม่นี่กูบอกให้โคตรเฟี้ยว แน่กูให้มึงหยิบเอาคนละสององค์นะคนละอย่างนี้
อ่า ห้ามแย่งกัน
พี่ให้องค์หนึ่งไอคนนี้ให้องค์หนึ่งอ่าห้ามแย่งกัน
อ่า
ได้ครับพี่
อ่าหนึ่งองค์คนละหนึ่งองค์นะ
อ่าเลือกไป
อ่าอันนี้อีกคนละหนึ่งองค์เองเลือกเอาคนละองค์ และเองอย่าไปเกเรนะเฮียมีของดีแล้วไม่ใช่บอกให้มึงฟันกับกูว่าไม่ได้นะเขาห้ามลองของนะ
อ่า ไม่ได้นะลูก อ่า
รู้ปะเนี่ย
ที่ให้ไปเนี่ยนี่รู้เปล่าเนี่ยให้ไปหลวงพ่ออะไรมั่ง
คนรวย
หลวงพ่อรวยวัดตะโก
กับหลวงปู่ทวดหลวงปู่ทวด
กับหลวงปู่ทวดอ่า
อ่า